ราชวงศ์โชซอน สมเด็จพระราชินีอินฮย็อน พระมเหสีพระองค์ที่สองในพระเจ้าซุกจงแห่งโชซอน สมเด็จพระราชินีอินฮย็อน ทรงเป็นพระมเหสีพระองค์ที่สองในพระเจ้าซุกจงแห่งโชซอน และเป็นหนึ่งในมเหสี ที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดของราชวงศ์โชซอน ชีวิตของพระนางได้รับการแสดงในละครประวัติศาสตร์เกาหลีหลายเรื่องราว พระนางเสด็จพระราชสมภพในสกุลมิน แห่งยอฮึง ซึ่งเป็นสกุลอันสูงศักดิ์ โดยเป็นธิดาคนรองของมินยูจุง กับภรรยาคนที่สอง ซึ่งเป็นสตรีจากสกุลซองแห่งอึนจิน ในปีค.ศ. 1681 พระนางทรงเข้ารับพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าซุกจง ทรงดำรงพระยศเป็นพระมเหสีพระองค์ที่สองในพระเจ้าซุกจง ขณะที่พระนางมีพระชนมายุเพียง 14 ปี ต่อมาในปีค.ศ. 1688 เมื่อพระสนมจางโซอึยมีพระประสูติกาลพระราชโอรส ทำให้เกิดความวุ่นวายในราชสำนัก จนนำไปสู่เหตุการณ์การเปลี่ยนขั้วอำนาจ ในช่วงเวลานั้น พระเจ้าซุกจงต้องการให้พระราชโอรสที่ประสูติจากพระสนมโซอึย สกุลจาง ได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์ชายรัชทายาท พระองค์จึงโปรดเลื่อนขั้นพระสนมโซอึย สกุลชัง ขึ้นเป็นพระสนมเอก พระราชทานพระราชทินานามว่าพระสนมเอกฮีบิน การแต่งตั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายใต้ ซึ่งสนับสนุนพระสนมเอกฮีบิน แต่ถูกคัดค้านจากฝ่ายตะวันตก ซึ่งสนับสนุนพระมเหสีสกุลมิน ซึ่งนำโดยซงซียอน การคัดค้านทำให้พระเจ้าซุกจงโกรธเป็นอย่างมาก ฝ่ายใต้จึงยุยงให้พระเจ้าซุกจงทรงประหารชีวิตซงซียอน เนรเทศขุนนางฝ่ายตะวันตกออกไปจากราชสำนัก รวมทั้งปลดพระมเหสีสกุลมิน และแต่งตั้งพระสนมเอกฮีบิน สกุลจาง ขึ้นเป็นพระมเหสีแทน ต่อมาในปีค.ศ. 1694 พระเจ้าซุกจงเกิดความรู้สึกสำนึกผิดกับการกระทำเจ้าอารมณ์ของพระองค์ จึงมีพระราชโองการคืนพระอิสริยยศพระมเหสี ให้แด่อดีตพระมเหสีอินฮย็อนสกุลมิน ให้ดำรงพระอิสริยยศพระมเหสี และเชิญเสด็จกลับมาประทับอยู่ในพระราชวังตามพระอิสริยยศอันสูงศักดิ์ดังเดิม รวมทั้งโปรดให้ลดพระอิสริยยศพระมเหสีสกุลจางกลับไปเป็นพระสนมเอกชั้นหนึ่งฮีบินดังเดิม จนกระทั่งในปีค.ศ. 1701 พระมเหสีสกุลมินทรงพระประชวรเสด็จสวรรคตอย่างน่าเคลือบแคลงสงสัยณพระตำหนักยองชอนจอนในพระราชวังชางกยองกุงกรุงฮันยางสิริพระชนมพรรษา 35 พรรษา พระเจ้าซุกจงในขณะที่ไว้ทุกข์ให้กับพระมเหสีทรงพระสุบินทอดพระเนตรเห็นพระนางในชุดโซบกเปียกโชกไปด้วยเลือด พระเจ้าซุกจงทรงถามพระมเหสีถึงสาเหตุที่พระนางสวรรคต แต่พระนางไม่ได้ตรัสอะไร แต่ทรงชี้ไปทางตำหนักพระสนมเอกฮีบิน พระเจ้าซุกจงตื่นจากพระบรรทมขึ้นมา แล้วเสด็จพระราชดำเนิน ไปที่ตำหนักของพระสนมเอกฮีบิน ในขณะที่ทรงพระดำเนินมาใกล้พระตำหนักพระสนมเอกนั้น พระองค์ได้สดับเสียงดนตรี เสียงสวดมนต์ และเสียงหัวเราะ ทรงแอบทอดพระเนตรดู จึงได้ทอดพระเนตรเห็นพระสนมเอกฮีบินกับหญิงคนทรงกำลังทำพิธีสวดสาปแช่งให้พระมเหสีสกุลมินสวรรคต อีกทั้งใช้ลูกศรกระหน่ำแทงไปที่หุ่นที่ใช้เป็นตัวแทนพระองค์พระมเหสี พระเจ้าซุกจง จึงมีพระราชโองการให้ปลดพระสนมเอกฮีบินลงเป็นสามัญชนพร้อมกับพระราชทานยาพิษ เรื่องราวของพระมเหสีสกุลมินนั้นได้รับการบันทึกโดยนางพระกำนัลของพระนางเองในบันทึกที่ชื่ออินฮยอนวังฮูจอน พระบรมศพของพระมเหสีสกุลมินได้รับการบรรจุฝังที่สุสานหลวงมยองรึง ภายหลังเมื่อพระเจ้าซุกจงเสด็จสวรรคตในอีกหลายปีต่อมานั้น พระบรมศพของพระองค์ก็ได้รับการบรรจุฝังเคียงข้างพระมเหสีสกุลมิน ณ สุสานหลวงมยองรึงนี้เอง พระมเหสีสกุลมินได้รับพระราชทานนามอย่างเป็นทางการหลังสวรรคตว่าพระมเหสีอินฮยอน พระนางยังคงได้รับการถวายพระนามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามโอกาสสำคัญต่างๆในเวลาต่อมา ในที่สุดเมื่อถึงปีค.ศ.
1890 ในรัชกาลพระเจ้าโกจง พระนามเต็มอย่างเป็นทางการของพระนางก็มีความยาวถึง 14 ตัวอักษรคือ พระมเหสี ฮโยกยอง ซุกซอง จางซุน วอนฮวา อึนยอน จองมก อินฮย็อนวังฮู